สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมารีวิวส้มตำแซลมอนตำเกาเหลาแซลมอนแล้วก็เอ๊ะอะไรอะเกาเหลาก็เกาเหลาสิส้มตำก็ส้มตำมาตำเกาเหลาแซลมอนคืออะไรเราก็ไม่เคยเราก็คนไม่เคยเธอก็เนี่ยสั่งมากินคู่กับขนมจีนมันก็อร่อยอร่อยแบบอร่อยแบบซีซ่าซูซ่าเลยตัวเองคือแบบว่าอร่อยจนดังไม่อยู่อะกินคนเดียวนะอันนี้กินคนเดียวตำแซลมอนถุงนึงคือถุงนึงมันเยอะมากเลยเต็มจานแล้วแซลมอนก็แบบว่าให้แบบเยอะเพิ่มมากเธอกินกับเนี่ยกินกับขนมจีนแล้วก็มีแอบสั่งไก่ย่างมาด้วยแต่ไก่ย่างแบ่งไว้ให้เด็กน้อยกินก็อร่อยแหละก็แย่งๆกินของเด็กไปอะก็อร่อยก็อร่อยอะเออก็มันก็อดไม่ได้ก็เห็นแบบรูปร่างหน้าตามันก็น่ากินน่าทานอะเนาะแล้วก็กินกินกินเข้าไปกินเข้าไปกลัวอ้วนกลัวอ้วนอะไรกินเท่าไหร่มันก็ไม่อ้วนสักทีไม่รู้เป็นอะไรเนี่ยก็กินไปประมาณนี้กินเข้าไปเรื่อยๆค่ะทุกคนตอนกินก็ไม่อยากจะพูดมากกลัวว่ามันจะมูมามคนอื่นเขาก็จะรับไม่ได้เอาเห็นว่าเรารูปร่างหน้าตาดีแล้วมันจะไปกินมูมามขนาดนี้เราก็เลยไม่กล้าอัดคลิปตอนที่แบบว่าพูดไปกินไปอะไรประมาณนี้ <laughs> เหมือนไม่เคยแต่ก็เคยแหละเคยอัดแบบนั้นเออคนมันก็ดูอะเนาะเออเดี๋ยวพอกินไปกินไปชักเริ่มเผ็ดเผ็ดขึ้นเรื่อยๆแล้วแหละเริ่มเผ็ดเริ่มเผ็ดความเผ็ดเริ่มมาแล้วเริ่มมีอาการ <laughs> เริ่มมีอาการซีซ่าซูซ่าน้ำหูน้ำตาก็เริ่มมาเริ่มออกแล้วแหละตัวเองแต่ก็เอาอะนะเป็นความที่มันอร่อยอะเนาะก็กินกินเข้าไปเรื่อยๆแหละก็เอาละไม่ชนใครหรอกก็จะกินคนเดียวมันอย่างเงี้ยจนหมดนั่นแหละเนาะกินกินเข้าไปพวกแซลมอนมันชิ้นใหญ่อะสีก็ส้มๆล่อตาล่อใจขนาดนี้ขนมจีนก็กินกับมันก็อร่อยอร่อยปกติก็กินกับอะไรล่ะน้ำตกส้มตำปลารงปลาร้าแคบหมูแคบหมูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่อันนี้ก็แหมฝนก็ตกก็สั่งมาแค่เนี้ยเนาะพอสั่งมานะนี่มีคนแอบดูแอบสนใจแอบอยากกินบ้างเออเดี๋ยวมันไปหาของกินมันเองอะเนาะเออ <laughs> เหมือนล่อตาล่อใจมันยังไงก็ไม่รู้กินกินเข้าไปคนนึงก็อยากคนนี้ก็อยากพอยิ่งเอามาถ่ายแบบนี้โอ้ยคนนั้นก็อยากกินคนนี้ก็อยากกินบางคนนี่ไม่ชอบกินนะไม่ชอบกินแซลมอนไม่เคยกินพอมาเห็นนี่กินก็โอ้โหอยากกินตามอยากจะสั่งบ้างกันเถอะแต่ก็เอาเถอะของมันน่ากินจริงๆอะเนาะเนี่ยเห็นไหมน้ำหูน้ำตาไหลซะขนาดเนี้ยโอ้ยทุกคนคือแบบเบิร์ดคำสีเบ้านะเบิร์ดคำสีเบ้าโอ้ยขนมจีนก็เนี่ยถุงนึงคือเขาให้เยอะมากเยอะมากจริงๆคือเหมือนเนี่ยร้อยหน่อยๆอะเออมีอะไรข้าวเหนียวมีขนมจีนมีไก่ย่างแล้วก็มีส้มตำแซลมอนเนี่ยคือจริงๆแซลมอนมันก็แพงนะแต่ร้านนี้เขาก็แบบว่าให้เยอะมากจริงๆแล้วเรากินด้วยความเผ็ดอะเออขนมจีนอะถุงใหญ่ๆอะคือถุงนึงใหญ่ๆอะซัดไปหมดถุงเนี่ยเออเอาดิดูสิอร่อยไหมอร่อยก็ดูกันที่ตรงนี้แล้วกันก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากมายเราพูดมาตั้งเยอะตั้งแยะแล้วกินจนปากเจอปากบานปากบวมกันเลยทีเดียวคอยดูโอ๊ย
กระทะส้มตำแซลมอนบายยายอ้อแอค่ะ